หัวเราะกัน หัวเราะกัน หัวเราะทั้งวันให้โลกมันสั่นโคลงเพลงโคลงเพลง โลกนี้สร้างมาจำเพาะให้คนหัวเราะสนุกสนาน
ตั้งแต่คุณป้ายายหลานต่างสุขสำราญหัวเราะกันทั่ว
เปิดโลกให้กว้างเข้าไว้ เปิดใจอย่าให้มัวซั่ว
อ้าปากให้ลิ้นระรัวหัวเราะกันทั่วสนั่นโลกา
หัวเราะกัน
ตกลงลูกจะแต่งหรือไม่แต่ง
ทำไมแม่เป็นคนอย่างนี้แม่ทำไมต้องคุมถุงชนฉันด้วย
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าแม่จะเป็นคนอย่างนี้ แม่เคยเห็นว่าแค่เขาอ่านจิตใจฉันไหมว่า ฉันอยากแต่งงานหรือเปล่า แม่ทำอย่างนี้ก็เหมือนแม่ไม่เคยว่าลูกตัวเองอยู่ในสายตา แม่อย่างนี้ปวดใจแล้วเกินโอ้ยจนแล้วโอ้ยปวดใจแล้วเกิน
เอาให้มันรู้เรื่องหน่อยสิลูก
อ่ะผมจะพยายามเล่นเสียงอะแม่เพื่อคนบางคนจะได้แสดงตามไม่ได้ฮะ
มีแต่น้ำ
มันมันไม่เป็นความจริงหรอกแม่ มันนึกอะไรไม่ออก มันจะเล่นอย่างนี้เป็นประจำ ถ้ามันนึกออกมันจะ พูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย ถ้ามันนึกอะไรไม่ไม่ไม่ ประจำ สังเกตมาหลายอาทิตย์แล้วตั้งแต่มันเข้ามาเนี่ยละแม่ เชื่อฉันนะไอ้ลงเนี่ย มันนึกอะไรไม่ออก
โอ้ยอำอย่างนี้ก็ตายสิกู ตาย
นี่ตุ๊กตาที่เห็นทั้งทุกเรื่องเลยนะ
ทางนี้ เอาละตกตกลงลูกจะแต่งหรือไม่แต่ง
แม่ แม่ ฉันไม่แต่งแม่
ไม่แต่งใช่ไหมลูก
ใช่แล้วฉันบอกว่าฉันไม่
เห็นไหมเห็นไหม
ฉันไม่แต่งแม่ แม่อย่ามาคับงูเข็นฉันเลย
ลูกหนอลูกลูกหนอ
ไม่เอาแม่เดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วแม่ก็พูดแบบฉันบ้างดิ
ลูก ฮะ
แม่ก็พูดแบบฉันบ้าง
ไม่เอากลัวแกว่าตามของแกอีก
ไม่ใช่ไม่ว่าไม่ว่าหรอก
ทำไม
อ่าเราเราเล่นกันได้เพราะเราเป็นเพื่อนรักกันไม่เหมือน
เล่นยังไงเล่นไง
ฉันไม่แต่งอย่างไรฉันก็ไม่แต่งแน่เลย เออแม่ก็เดินแม่ก็เดินแม่ทำไมลูกเราไม่แต่งวะอะไรอย่างเงี้ย
ลองใหม่สิลองใหม่
ยังไงฉันก็ไม่แต่งแม่ฉันบอกว่าไม่แต่งก็ไม่แต่งเลย
แม่ทำไมลูกเราไม่ยอมแต่งวะ อย่างนี้ก็ตายสิเดินเนี่ย
ของฉัน
ขอโทษ
เราเชิญยิ้มด้วยกันไอ้นั่นมันใครที่ไหนมาโถ่เอ้ยไปเล่นตามมัน
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ ไม่เอาอย่าไปเล่น
โทษ
เดี๋ยวก็โดนโถแก้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานิ้วนี้สิ
อ่ะไม่
ไม่เอาอย่าไปเล่น เอาละ
แม่ไม่ต้องมาชี้หน้าฉันนะฉันบอกว่าฉันไม่แต่ง
ลูก ไม่แต่งแน่ใช่ไหม เจ็บใจ เลี้ยงลูกก็ไม่ได้ดีดูสิมันเห็นแม่เป็นหัวหลักหัวต่อแค่ทำเพื่อแม่แค่เนี้ยก็ทำไม่ได้ฉันอยากตายฉันอยากตาย
แม่
เอา
ทำไม
เอาสิ
ทำไมเหรอเอาเอาไปเล่นหน่อยเดียวไม่เป็นไรไม่เล่นไม่ได้เลยว่างั้นเด้อทำไมมุกตัวเองขำตายล่ะ มาสงวนลิขสิทธิ์เหลือเกินเออโธ่เอ้ยไอ้แหละ
จะแต่งฉันไม่แต่งแต่จะแต่งหรือไม่แต่งฮะ
ผมบอกแม่กี่ครั้งกี่ครั้งแล้ว ว่า ว่าไม่แต่งอย่างไรก็ไม่แต่งเลยอ่ะ
ลูกก็รู้ว่าแม่เนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเขา ลูกจะปล่อยให้แม่หัวโตอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ยแม่โตมาตั้งนานแล้ว
แม่แม่อย่ามาทุงออกเออมันจะทุงถุงชงดิ คุมถุงชนแม่อย่ามาคุมถุงชนฉันดีกว่าฉันจะหาแฟนฉันเองไม่ต้องมาวะไม่ต้องมามีใครบังคับว่าจะต้องมา แม่เล่นอย่างนี้มันขำตลอด
เอาละเอาละเอาละถ้าหากไม่เห็นแก่แม่ก็ตามใจ ตามใจ
ฉันไม่แต่ง
จะปล่อยให้แม่เป็นหนี้เป็นสินจะปล่อยให้แม่เสียหน้าหรือว่าหน้าฉันเสียอยู่งี้เองวะเนี่ย
เสียอยู่แล้ว
แต่แม่เสียหน้าก็ตามใจ อยากตายอยากตายแม่อยากตาย ป้าถั่วแล้ว
จะไปไหนชวนกันไปไหน
เข้าห้อง
เอ้าแล้วทำไมต้องชวนถั่วแระอ้า
โอ้ยคุณผู้หญิง ทำไมชอบพูดอะไรเขารู้กันแบบนี้เล่า
นี่นี่
เก็บไว้เป็นความลับ
อะไรมีอะไรกันฮะนี่พ่อตายไม่กี่วันแม่ฮะทำไมแม่เป็นคนอย่างนี้ไม่เคยคิดเลยว่า แม่ตัวเองจะเป็นคนอย่างนี้มาก่อนเลย เสียใจมากเสียใจมากผิดหวังผิดหวังกับแม่ตัวเองมากเลยอ่ะ
ทำยากไหมอย่างนี้
ก็ไม่มีใครเลียนแบบได้ก็แล้วกันแหละ
อันนี้เธอนั่งอย่างนี้แหมจูงมือหน่อยทำเดินตาม ไป
ฉันบอกแม่ว่าฉันไม่แต่ง
จะไม่แต่งได้ยังไง
ฮะ
อยากตาย
อย่ามาบังคับแม่ก็เรื่องของแม่แม่ก็ไม่แต่งเองฉันไม่ว่าถูกแล้ว
คิดดูให้ดีนะลูก
เออฉันไม่ต้องคิดฉันไม่แต่งถูกแล้วใช่ไหม
ถ้าไม่เห็นแก่แม่ก็
แม่ แม่ยังโชคดีนะที่ไอ้คนกดไอ้นั่นยังไม่หลับ ชัวร์แล้ว
ครับ
เราจะทำไงกันดีอะ
ก็แล้วแต่มึงเหอะ
ทำไมแม่ต้องบังคับฉันด้วย ฉันบอกว่าฉันไม่แต่ง มาบังคับให้ฉันแต่งงานเหรอฮะฉันจะต้องหาเอง แฟน
คุณหนู
ฮะ
เชื่อผมสิแต่งไปเถอะ
กูชื่อไอ้ลงไม่ใช่ไอ้หนู
คุณจตุรงค์ คุณเชื่อ หัวสมองอย่างผมนี่
จะทำยังไงดี
ปัดโถแต่งกับคนรวยๆอ่ะเมื่อไหร่เราก็รวย ใช่ไหม
แต่ว่าความรักมันไม่อยู่ที่เงินนะถูกแล้ว
ปัดโถแต่งไปก่อนนี่ผู้หญิงมันจะสวยไม่สวยขอให้มันมีเงินไว้ก่อน
ใช่
ยิ่งมีเงินเมื่อไหร่ ความรักมันมาทีหลัง
ใช่ฉันต้องคิดอย่างนั้น
แล้ว จตุรงค์ลองคิดดูที่ว่าเหตุการณ์ภายหลัง
แม่ไม่น่าจะ
ภายหน้าเนี่ย
ใช่
มันมันจะเป็นยังไงแล้ว
เออ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าแต่งกับเขา
ใช่ใช่ใช่
สักวันหนึ่งมันก็ต้องรักกันไป
เออ ใช่ นี่เคลียร์ธรรมดาทีเดียวก็พอแล้วไม่ต้องมาถึงขนาดนั้นหรอก ถูกแล้ว
ครับผม
ฉันไม่อยากอยู่บ้านแล้ว
อ้าว
ในบ้านมันร้อนรุ่นเหลือเกิน กุญแจไปถอยรถสิ
เออ บี เอ็ม หรือเบนซ์ครับ
นี่แกจะบ้าเหรอกุญแจคอจักรยานไขคอจักรยาน เอาคันคันในอะ แกก็รู้ว่าช่วงนี้บ้านฉันน่ะมันแย่เป็นหนี้เป็นสินแล้วจะมี บี เอ็ม หรือเบนซ์จากไหนล่ะ
ก็ผมบอกว่าแต่งไปก็แต่งไปเชื่อผมเถอะหน้าผู้หญิงจะสวยไม่สวยเนี่ยขอให้มันรวยไว้ก่อน
ฮะ ไม่ละฉันจะไปห้างแล้ว ไม่ใช่ห้างเดอะมอลล์
ฮะ
ไปนั่งห้างจะยิงเสือสักตัว
นึกว่าไปห้าง
แกรออยู่นี่เลยนะแกมีเรื่องอะไรแกเคลียร์ฉันด้วยแล้วกันนะ
ครับ
เข้าใจไหมโทรแล้ว เอ่อก่อนไปฉันอยากจะได้อีกสักหาหนึ่งแกต้องอยู่นี่นะเข้าใจไหม
แกเดินชนประตูฉันรู้ เพราะแววแกส่อออกมาก่อนที่แกจะชน ชี้หน้าทำไม
เอาปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกัน
อ่า โอ้ยดังดี อ้าว มันไม่ใช่ดังที่ไอ้ขวดนี่นี่ ครับรอเดี๋ยวครับ
นั่งลง
เอ้ยอะไรอะเกิดเกิดเกิดอะไรขึ้น
ไหนเฉย
เกิด เฮ้ยอย่า อย่าอย่ายิงผม
ใครใครจะยิงแก
ก็ คุณเนี่ยอย่ายิงผมนะ
ไหนปืนคันเกาอยู่เป็นเกลื่อนดูมา คัน
อ๋อที่ทำนี้คันเหรอ
ไม่ได้ยิง
เอาแล้วแกล่ะ
ทันเหมือนกัน
เอาแล้วแกวิ่งหาอะไร
หาซีมา
นั่งก่อนนั่งก่อน
มามาทำไมกัน
มีธุระนั่งตรงนี้เฉยๆ ขอเชิญคุณหญิงครับ ขอเชิญคุณผู้หญิงครับ ผู้หญิง ใครเป็นผู้หญิงก็เข้ามาหน่อย
เอาล่ะเธอสองคนไปได้แล้ว
ครับ
เฮ้ยไปไหนกัน ไปไหนกัน
ครับคุณหญิงสั่งให้ออกไปครับ
ไม่ใช่สองเธอไปเขาทำไมอ่ะ
ก็บอกให้ไปสองคน
อะไรนะ
ให้ไปสองคนอ่ะ
ไปสองคน
ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่ง ไอ้เออเขาเล่นมุกไงเล่นมุกเล่นมุกเอาไว้ ไปนั่งไปนั่ง แม่น่าจะหัวเราะให้เข็ด ซื่อบื้อนะเธอเนี่ยเธอสองคนน่ะไปได้แล้ว
ครับ
ไม่ใช่เธอ ออกมาออกมาเลย อีหานี่ก็ซื่อบื้อซื่อซื่อบื้อเหลือเกิน เดี๋ยวมาผลักหงายท้องพูดถึงเธอสองคนน่ะไปได้แต่เธอนั่งอยู่กับที่
อ๋อ
ไป
ทีหลังบอกชัดๆสิ
แม่ บอกชัดๆ
ชี้ให้ถูกตัว
เดี๋ยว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  นี่เธอจะไม่ถามอะไรฉันเลยว่าฉันมาฉันมีธุระอะไรหรือไงฮะ ทำไม
คุณผู้หญิงสั่งไว้ ถ้ามีใครมาหาต้องนั่งโซฟาตัวนั้นแล้วค่อยถาม
อ๋อต้องนั่งก่อนแล้วค่อยถาม
ครับ
แล้วก็ไม่บอกงั้นเชิญนั่งเลย
ครับ
หน้าเหมือนคนเนาะ
สวัสดีครับ มาหาใครไม่ทราบครับมีธุระอะไรเหรือครับ
อ๋อ ต้องนั่งก่อนแล้วค่อยถาม
ครับ
ฮึบ หาแล้วหาแล้ว โอ้ยต้องให้ดีดนิ้วอยู่เรื่อยนี่เล่นมุกสิท่า
ครับ
แม่คือฉันมีธุระ คุณหญิงอยู่ไหนคุณหญิงเจ้าของบ้านอยู่ไหน
ใครครับ
ฉันอยากจะคุยเรื่องการแต่งงานของลูกสาลูกเขากับตัวฉัน
แต่งงาน คุณจตุรงค์จะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ มันเป็นไปได้ยังไง สวยก็ไม่สวย หน้าตาก็ขี้เหร่ ฟันหรือก็หลอ มันเป็นไปไม่ได้
บนอะไรฮะ
เปล่าเปล่าครับ
บนอะไร
เปล่าครับ
ฉันให้ไปตามคุณผู้หญิงมาไงไปเร็วๆเดี๋ยวนี้
รอสักครู่ครับ
ฉันจะคุยเรื่องการแต่งงานเธอเป็นคนอื่นไม่เกี่ยวไม่ใช่ธุระห้าม ไป
คุณผู้หญิงครับ
ฮะ
นี่ขาหรือขวดยาคูครับ
ขาหรือขวดยาโค
ครับ
ไปได้แล้ว ถามอยู่เรื่อย ไปไปเรียกคุณหญิงมา
คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิง เชิญครับ
อืมฉันเหรอ
ค่ะ
อืม อ้าว หวัดดี
อ๋อ หวัดดีค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง
อ่า
แม่มีธุระอะไรมาถึงบ้านฉันละคะเอาเฮ้ยอีหนูไปเอาน้ำมาเลี้ยงแขกสินี่มีธุระอะไรตัวเองหือ
<laughs> นี่
ไม่ดีดนิ้วเหรอ มุกมันยังใหม่
นี่เธอประสาทเพี้ยนใหญ่แล้วนี่บ้านฉันไอ้ยะ
ก็รู้ก็ลองเล่นมุกดูดูว่าเธอจะดีดนิ้วหรือเปล่าเออนี่ฉันมีธุระจะคุยกับเธอสักเรื่องหนึ่ง
ก็ว่ามาสิ
เรื่องการแต่งงานของลูกเธอกับลูกฉันว่าไงตกลงไหม
แหมก็เนี่ยก็อยากจะคุยเรื่องนี้อยู่พอดีเลยจ้า
เงินทองฉันก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมไว้ตั้งเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก เธอพอที่จะรับไหวไหม
และ
คืออย่างนี้นะ
เนี่ยเหรอ
ฮะ
เราก็ต้อง
ผู้หญิงคนนี้เหรอที่แม่จะให้ฉันแต่งงานด้วยอ่ะ ฮะ
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
แอะเวลาเราพูดแบบทำเบา แบบเวลาเราพูดทำเบา คือแบบ คือแบบปล่อยให้เราอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ทุเรศหน้าเขาทุเรศฟันก็หลอฉันไม่เอาหรอกทุเรศทำไงดีอะ
คุณจตุรงค์
ฮะ
แต่ผมมีวิธีนะ
มีวิธี
ใช่
ยังไงมีวิธีอะไรแกเราบอกสิเออ เอออะไรอ่ะอ่ะคดีกระซิบอ่ะแกเอาแกเสียงดังกันบ้างแล้วได้แล้ว
อ๋อ ไม่จะบวชพระ บวชหน้าให้เธอ เข้าใจไหม
อ๋อวิธีเนี้ยเหรอ
ใช่
หัวเราะกัน หัวเราะกัน หัวเราะทั้งวันให้โลกมันสั่นโคลงเพลงโคลงเพลง